หมายลักษณะอากาศของประเทศไทยรายสามเดือนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเขามีการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยนะคะไปที่เรื่องเร่งด่วนเรื่องนี้กันก่อนค่ะเพราะว่า วันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาข่าวใหญ่พาดหัวหนังสือพิมพ์หลายฉบับก็คือการเกิดอุบัติเหตุทางถนนช้างป่าเขาอ่างลือในค่ะลงมาหาอาหารในช่วงค่อนรุ่งนี่นะคะช่วงประมาณตีห้าค่ะขณะเดินข้ามถนนเนี่ยรถหกล้อวิ่งมาเนี่ยเบรกตัวโก่งเลยรถกระบะที่จี้ติดเนี่ยจี้ติดเบรกไม่อยู่ค่ะพุ่งชนท้ายเต็มแรงเสียชีวิตเนี่ยนะคะล่าสุดก็คือเสียชีวิตหกศพแล้วช้างด้วยนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหากันอย่างยั่งยืนอย่างไรนะคะช้างป่าตายหนึ่งเชือกกับคนตายอีกหกศพปาเจโร่ชนแบบนี้ไปคุยกับดร.ทรงธรรม สุขสว่างค่ะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า แล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมอุทยานแห่งชาติและพื้นที่คุ้มครอง และผู้อำนวยการโครงการเร่งส่งเสริมความยั่งยืนของระบบจัดการพื้นที่คุ้มครองค่ะ อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้หลายพื้นที่มีการห่วงแล้วค่ะว่าสถานการณ์แบบนี้จะมีโอกาสแนวโน้มมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหลายๆจุดไหมคะสถานการณ์แบบที่เคยเกิดขึ้นที่อ่างลือในเนี่ยค่ะ
คือคือตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึง มันก็มีโอกาสขึ้น หลายแห่งนะครับเพราะว่า
ค่ะ
พื้นที่ป่าเราลดลงแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยประชากรช้างป่าก็เพิ่มขึ้นทุกปี
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ไอ้กระแสอนุรักษ์เรื่องสัตว์ป่านี่มัน มีผลดีกับกับสัตว์นะฮะแต่ว่าไอ้พื้นที่ที่จะ ให้สัตว์อยู่อาศัยเนี่ยมันมีพื้นที่เท่าเดิม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ ต้องมีแนวทางการแก้ไขปัญหาคือไอ้การทำแนวเชื่อมต่อระบบนิเวศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่ทางโครงการ CATSPA หรือทางสถาบันนวัตกรรมอุทยานแห่งชาติกำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งตอนนี้ในกรณีของอ่างลือในเนี่ยเราพยายามจะเชื่อม ป่าอ่างลือในกับป่าเขาชะเมาเขาวงให้ได้นะฮะ
ค่ะอาจารย์
ซึ่งเส้นนั้นเนี่ย มันก็มี ช้างเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วเพราะเราเคย ไป เก็บข้อมูลนะฮะติดตั้ง กล้อง ดักถ่ายภาพสัตว์อะไรแบบนี้นะฮะ
อืมค่ะ ที่เขาชะเมาอ่างลือใน แนวเชื่อมต่อใช่ไหมคะถ้าขยายความเข้าใจคำว่าแนวเชื่อมต่อเนี่ยค่ะคนกับป่าคนกับช้างจะอยู่กันยังไงคะอาจารย์คำว่าแนวเชื่อมเนี่ยค่ะ
คือคือแนวเชื่อมต่อเรื่องแนวเชื่อมต่อระบบนิเวศหรือแนวเชื่อมต่อความหลากหลายชีวภาพนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คน คนก็อยู่ได้ช้างก็อยู่ได้เพราะว่า เรา สามารถที่จะ ใช้วิธีการซึ่งเรามีประสบการณ์จาก โครงการ เอ่อเขาเรียกว่าโครงการริเริ่ม การเชื่อมต่อ ของ ประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนะครับ
ค่ะอาจารย์ โครงการริเริ่มการเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ดิฉันมาดูข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่ามีความพยายามที่จะพัฒนาความปลอดภัยของคนกับสัตว์ป่าด้วยการติดตามเฝ้าระวังช้างป่าแล้วก็ระบบชะลอความเร็วของรถด้วยอันนี้เป็นการแก้ปัญหาส่วนหนึ่ง
ใช่ฮะใช่ฮะ
ค่ะ เอ่อถ้าอาจารย์อยากให้อาจารย์แนะนำค่ะเกี่ยวกับการพูดคุยกับคนในประชาคมหมู่บ้านชุมชนเพื่อชุมชนคนอยู่ร่วมกับช้างกับป่าเนี่ยค่ะอาจารย์
คือคือตอนนี้เนี่ย เราได้ไปประชุมหารือกันระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดนะฮะแล้วก็หน่วยงานราชการรวมทั้งภาคเอกชนที่เขา อยากจะสนับสนุนโครงการนี้ ที่พัทยาเมื่อวันก่อนนะครับ
ค่ะพัทยา
ตอนนี้เราก็ มีผลสรุปว่า ตอนนี้ชุมชนเองเนี่ยก็เคยทำงานเหล่านี้อยู่หมายความว่าเขาเนี่ยได้รับการเดือดร้อนจาก การที่ช้างลงมา กินน้ำลงมาทำลายพืชผล หาสินของเขาอะนะฮะเขาก็มีแนวทางปกป้องของเขาอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ กำลังจะสร้าง เส้นทางให้ช้างเดิน คราวนี้ มันก็มีโครงการหลายโครงการซึ่งทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะฮะที่ได้ร่วมกันดำเนินการอย่างเช่น มูลที่รอยต่อห้าจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งเขา ได้ไปดำเนินการขุด เขาเรียกว่า ขุดคูขุดคูขุดคูกันช้างนะฮะ
ค่ะ
เราก็เรียกว่าได้ผลสมควร แต่ว่าที่ช้างยังออกมาได้เนี่ยเพราะว่า
อืม
บางทีเนี่ยมันก็พิสูจน์ไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นด้วย ความ ที่ช้างนั้นฉลาดแล้วก็รู้จักปรับตัว แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยแล้งนะครับน้ำที่อยู่ใน พื้นที่ป่าเนี่ยก็ถือว่ามันก็ลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
ไออาหารบางส่วนซึ่ง ก็มีความพยายามของภาครัฐแม้แต่กรมเองก็เคยเข้าไปปลูกพืชอาหารช้างในพื้นที่นะฮะแต่มันก็อาจจะยังไม่เพียงพอ ก็เลยเดินออกมา หากิน
อื
อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ม
พืชบางอย่างที่ชาวบ้านปลูกอยู่บริเวณชายขอบ ของป่าเนี่ยฮะช้างชอบเช่นขนุนหรือว่าสับปะรดหรือว่าอะไรอื่นที่ท่านคงเข้าใจกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นตัวดึงดูดเพราะฉะนั้นไอ้ตรงแนวเชื่อมต่อเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราลองจินตนาการดูนะครับถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จเนี่ยหมายความว่า เราสร้างเส้นเส้นทางให้ช้างเดินไปมาหาสู่ระหว่างป่าต่อป่าซึ่งเขาจะได้ มีพื้นที่การใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้นสมมติว่าช้างจากอ่างฤาไนเนี่ยสามร้อยกว่าตัวในปัจจุบันเนี่ยนะฮะซึ่งมันเพิ่มขึ้น ก็อาจจะมา เยี่ยมเยียน ญาติมิตรนะฮะที่อยู่แถวเขาชะเมาซึ่งเป็นช้างเหมือนกันเนี่ย
อืมค่ะ
ได้ผสมข้ามพันธุ์กันบ้างนะฮะเพราะว่าในเฉพาะของอ่างฤาไนเองเนี่ยถ้าเกิด
ค่ะ
เขาไม่มีโอกาสที่จะผสมข้ามพันธุ์กันในอนาคตเนี่ยตามทฤษฎีทางนิเวศเนี่ยเขาก็บอกว่าโอกาสที่จะสูญพันธุ์มันก็มีสูง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ทางโครงการแนวเชื่อมต่อซึ่งสนับสนุนโดยทาง ยู เอ็น ดี พี นะฮะโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเข้าไปเริ่มดำเนินการร่วมกับชาวบ้าน ซึ่งแนวคิดก็คือว่า ทำยังไงให้ช้างอยู่ร่วมกับชาวบ้านให้ได้ นะครับอันนี้เฉพาะในแนวเชื่อมต่อแต่สำหรับส่วนที่
อืม
ช้างออกมาในแนวแนวอื่น แนวอื่นหมายความว่าที่ออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนนั้นเนี่ยทางกรมเองโดยท่านรักษาการอธิบดีเนี่ยท่านก็ มีแนวทางที่จะ ดำเนินการ ทำรั้วในบริเวณที่ช้างออกบ่อยๆก่อนนะฮะอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่แก้ไขสถานการณ์ เบื้องต้นนะครับแต่ถ้าระยะยาวจริงๆเนี่ยผมคิดว่าทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการเก็บข้อมูลแล้วนะฮะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แนว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แนว
ค่ะ จังหวัดไหนบ้างคะอาจารย์คร่าวๆนิดเดียว
ระบบนิเวศนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มีการจัดทำโป่งการจัดทำ แหล่งปลูกอาหารให้ช้างคือพยายามดึงช้างให้ไปอยู่ในแนวเชื่อมต่อไม่ให้ออกมา
ค่ะ
เดินเพ่นพ่าน นอกแนวนะฮะ
อืม
ในอนาคตก็คาดว่าน่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้
ค่ะ คำถามสั้นๆสุดท้ายนะอาจารย์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แนวที่อาจารย์คิดว่าเป็นเรดโซนที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยน่าจะมีแถวๆไหนจังหวัดไหนที่พอจะแง้มๆได้ไหมคะ
อ๋ออยู่ทั่วประเทศนะฮะเรามีกลุ่มป่าเนี่ยประมาณยี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบกลุ่มป่านะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยไปเก็บข้อมูลแต่ก็อยากจะเรียนว่าแนวเชื่อมต่อระบบนิเวศไม่ได้เพื่อช้างอย่างเดียวนะฮะเพื่อเสือเพื่อกระทิงเพื่อสัตว์ใหญ่ๆที่มัน
ค่ะ อื ม
สามารถข้ามไปข้ามมาได้หรือแม้แต่พวกนกอพยพนะฮะที่มันย้ายถิ่นมาจากที่อื่นเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ
พื้นที่ที่จะต้อง อาศัยแนวเชื่อมต่อเหล่านี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อยนี่ก็เช่นกันนะพวก สัตว์กระรอกกระแตอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีถนนตัดผ่านเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่สามารถที่จะข้ามไปข้ามมาระบบนิเวศได้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยก็แน่นอนฮะว่าเราต้องพยายามจัดการส่วนที่เหลือนี้ให้ได้ครับ
ค่ะน่าติดตามนะคะและถ้ามีผลความคืบหน้ายังไงในช่วงเมษายนสิ้นเดือนก็จะมีการนำเสนอเป็นข่าวให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกทีนะคะ
ครับผมครับครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณชนิการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งความพยายามนะคะในการทำแนวเชื่อมต่อทางระบบนิเวศอีกหนึ่งความหวังใหม่ของช้างป่าและก็สัตว์อื่นๆในประเทศไทยที่ไม่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะคะ นี่คือเรื่องแรกที่เรามาพูดหยิบยกกันในช่วงของปลายปลายสัปดาห์แบบนี้ค่ะ